วีลคัมม์ทูเจดีเอ็มมอเตอร์วีฟยูโก้ทูชานัลสำหรับเดอะเลตเตสอินไซด์รีวิวแอนด์ฟีเจอร์ออนเจแปนิสโดเมสติกมาร์เก็ตเวชิเคิลวีเทอร์ยูเอเจดีเอ็มเอนทูเซียร์สออร์จัสคิวเรียส about เดอะเลตเตสโมเดลแมคคิ่งเวฟในเจแปนดิสอีสเดอะเพลสแวร์แพชชั่นมีดปรีซิชันทูเดย์ we're diving into and in-depth review of the สองพันยี่สิบห้าซูซูกิเอ็กบี a uniquely styled compact crossover that blends retro charm with modern tech and urban practicality the สองพันยี่สิบห้าซูซูกิเอ็กบีโรมโนน crossbe คอนติเนียร์อินเลกาซีเอสเอควาคี้แอนด์คอมแพคเออร์บันครอสโอเวอร์ที่ดักแคปเจอร์แอดเทนชั่นวิดอิทโบบ็อกซี่ดีไซน์แอนด์เอฟฟิเชนต์เพอร์ฟอร์แมนน์เดิสบอยบีอิงเอเคอินสปายเวริเคิลเดอะเอ็กบีดัสแอนด์โฟล์อันเดอร์เดอะเคคาร์คาเทกอรีดิวทูอิทสไลลี่ลักเกอร์ไซส์แอนด์ไฮเออร์ดิสเพลเมนต์วิชกิฟอิทแอนด์เอ็ดอินเทอร์มออฟสเปซพลังงานแอนด์โอเวอรัลล์ยูทิลิตี้อิทเซสมาร์ทอัลเทอร์เนทีฟสำหรับไดรเวอร์หูวอนเดอะ One of the key updates for the 2 0 2 5 model year is the slight refinement in exterior styling. Suzuki has kept the Xbeast familiar l o s t a n d but with a few tweaks TW to the front fascia and lighting design, giving it a more modern and polished look. The grille is now more integrated with the LED headlights, creating a smoother and more cohesive appearance. There are also new two-tone color options available, which further emphasize its fun, youthful personality. เดอะคอมเพรสชันอ right ัพไรท์เชฟคอนติเนียร์ทูพรีเวดเอ็กซ์เซเลนต์วิสิบิลิตี้แอนด์เอสปาร์เชียส์ฟีลอินไซด์อันเดอร์เดอะฮูดเดอะเอ็กบีรีเทนอิดมายไฮบริดเซตอัพคอมบิเนชันเอหนึ่งจุดศูนย์ลิตรเทอร์โบชาร์ตทริสไซลิเดอร์เอนจินวิดแอนด์อินทิเกรตเต็ดสตาร์เตอร์เจเนเรเตอร์แอนด์ลิเทียมไอออนแบตเตอรี่เดสมายไฮบริดซิสเต็มพรีเวดเบทเตอร์ฟูลอีโคโนมีไวยาลโซ่ออฟเฟริงส์มูทเตอร์แอคเซลเลเรชันจากเอสต็อป The engine is mated to a 6 s p e e d automatic transmission that delivers power efficiently and makes the x b a capable daily driver, especially for city use. Suzuki's a l l g r r p 4 wheel drive system is still available for those who want a bit more capability in rougher or light off-road c o n d i t i o n On the inside, the 2025 x b brings subtle upgrades to improve comfort and technology. The dashboard layout remains functional and user-friendly with a mix of retro-inspired elements and modern materials. เอลากเกอร์ท and in ัชสกรีนอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มอีส์นอว์สแตนดาร์ดซัพพอร์ตติ้งสมาร์ทโฟนคอนเน็กติวิตี้วิดแอปเปิลคาร์เพลย์และแอนดรอยด์ออโต้แท้ซาวซ์โซ่ดิจิตอลดิสเพลย์ในเดอะอินสต루เมนต์คลัสเตอร์พร้อมให้การเข้าถึงที่สำคัญในการขับขี่ข้อมูลและระบบไฮบริดสแตทเดอะยูส์ออฟซอฟทัชแมตติเรียลและสีสันที่โดดเด่นที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในห้องโดยสารหนึ่งในจุดแข็งของ X-Bee คือการใช้พื้นที่ภายในอย่างชาญฉลาดแทนที่จะเป็นสัดส่วนที่ใหญ่โตห้องโดยสารรู้สึกเปิด offering plenty of headroom and decent legroom for both front and rear p a s s e n g e r the rear seat can slide, recline, and fold flat to accommodate different cargo needs, making the X-B surprisingly practical for shopping trips with and getaway, or even transporting small furniture items. There are also multiple storage compartments throughout the cabin, further boosting its utility factor. In terms of safety and driver assistance f e a t u r e the 2025 X-B is well-equipped for a car in its class. ซูซูกิเซฟตี้ซับพอร์ตแพ็กเกจอินคลูดออโตเมติกอิมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งเลนดีพาตัววอร์นิ่งไบรท์สปอร์ตมอนิทอเริงเรียร์ครอสทราฟฟิกอัลเลอร์ตแอนด์อะดัพตีฟคลูซ์คอนโทรลดิสฟีเจอร์เอ็นฮานเพิสออฟมิเวเตอร์ยูนิเวอร์กิติงบิซซี่ซิตี้สปรีดออร์ครูซิงออนเดอะไฮเวย์เดอะคอมแพคดิเมนชันแอนด์ไลท์สเตเริงเมกพาร์กิ่งแอนด์เมนูเวอริงอินไทสเปซเอฟฟอร์ดเลส which is a big plus for urban driver fuel economy continue to be a strong suit ออฟเดอะเอ็กบีวิดอีกไมฮิบริดซิสเต็มแอนไลท์ไวดีไซน์อีกดิลิเวอร์เอ็กเซเลนต์มายเอทเอสเปเชียลลี่อินซิตี้ไดรเวิ้งคอนดิชันเวสต์ออฟแอนด์โคตรฟลักแคนอัเทลส์รีดิวเอฟฟิเชนซีซูซูกิสอปโพรชวิดเดอะเอ็กบีโชว์เอบาลานต์บิตวินอีโคคังเชียสเอนจิเนียริงแอนด์เอเวอรี่เดย์พร็อพติคอลิตี้วิดอัลแมคกิ้งเดอะเวชิทัลฟิล์อันเดอร์พาวเวอร์ออร์เบสิกเดอะสองพันยี่สิบห้าซูซูกิเอ็กบีรีเมนเอนิดเยสแอพเพลลิงชอว์ส ไฮบริดเอฟฟิเชนซี่สปาร์ชิเอสอินเทอร์ i アแอนด์ซิตี้เฟรนลี่โปรโพชันแม็กอิดอิเดียลสำหรับยังก์เกอร์ไดรเวอร์สมอลล์แฟมิลลี่สอีเวนออเดอร์บุญเยอร์หูแอพพลิเคชั่นอิดอัพไรส์สเตนแอนด์อีซี่เอ็กซ์เเอสไวท์อิดไม่ได้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการเดินทางบนทางหลวงระยะยาวหรือต้องการซีรีส์ออฟโรดคับบิลิตี้อิดชายน์อินอเวนันด์แอนด์ซูเปอร์บันเอนไวล์ออนเมนต์แวร์คอมแพคไซส์แอนด์คลีเวอร์แพคเกจิ่งอ่าไฮรีวอลูอินญี่ป fun to drive, and offer a lot of character in a small package. It doesn't pretend to be a r o u g SUV, but it offer enough SUV like FLA v e r to stand out. Plus, with the latest tech and safety feature now included as standard or available across trim, it stay competitive even against newer rights l e n t e r i n g the market. That wrap up our detailed look at the 2025 Suzuki XB. If you enjoy this video and want more JDM car review, update. แอนท์เทสไรต์บีชัวทูฮิตดัตซับสไครบ์บัตต้อนแอนจอยเดอะเจดีเอ็มมอเตอร์วิฟคอมมูนิตี้แทนก์ฟอร์วอชชิ่งแอนด์สเตตูนฟอร์มอเอ็กซิซติงคอนเทนต์พร้อมเดลวัวออฟเดลนูมอเตอร์ไล